สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการแนะนำเป็นทางด้านของตัวละครไต่หอรองนั่นเองนะจะเป็น หอรอง4อันนี้นะก็คือตั้งแต่ชั้น100ประมาณชั้น100ขึ้นไปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันต้องใช้ตัวละครของหอนั้นๆ5ตัวนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องปั้นทั้ง5ตัวก็ได้เพราะว่ามันใช้ของค่อนข้างเยอะเกินไปนะเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้นะระหว่าง สีหอ สี่ธาตุอันเนี้ยนะว่าตัวละครไหนที่เราควรปั้นในแต่ละธาตุเพื่อเอามาไว้ในการไต่หอรองนั่นเองนะมาโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาวันนี้เดี๋ยวจะมาทำการแนะนำอย่างที่บอกไปนะก็ตอนนี้พลังเราอยู่ที่ 3.87 แล้วนะก็เดี๋ยวประมาณสัก4ล้านเดี๋ยวค่อยมารีวิว ID ของตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็ตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ จะเป็นทางด้านของกิยูนะตอนนี้คืออัพไป3ดาวลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 190,000 เลือด 1,700,000อ่ะพลังก็อยู่ที่ประมาณนี้มาเดี๋ยวจะมาทำการแนะนำตัวละครทางด้านของ ธาตุน้ำก่อนเลยแล้วกันเอาจริงตัวละครธาตุน้ำเนี่ยถ้าจะเอาแบบดีๆเลยนะแนะนำเลยเอาแบบที่ดีที่สุดนะ มันใช้แค่3ตัวผมว่าสามารถผ่านได้ชิวๆเลยก็คือจะ1จะเป็นทางด้านของกิยูร่างเสาหลักนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งอันที่เป็น DPS damage หมู่ค่อนข้างแรงพอสมควรแล้วก็ มีพวกแบบลด speed คู่ต่อสู้แล้วก็มีลดเกราะคู่ต่อสู้อะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมว่าไต่ธาตุน้ำได้ค่อนข้างดีพอสมควรซึ่งตัวละครแต่ละตัวถ้าจะเอาให้แบบ ใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆนะก็คือควรจะ1ดาวรุ้งแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่สามารถปั้นได้ทุกอันอย่างเงี้ยให้มันได้สุดขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อาจจะเอาไว้กลางๆแล้วกันเป็นดาวฟ้าเป็นอะไรพวกนี้นะแต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าในหอธาตุน้ำเนี่ยเอาแค่3ตัวพอนะ3ตัวจาก5ตัวแล้วกันถ้าใครมีงบอาจจะเอาแค่2ตัวก็ได้นะ2ตัวก็ไหว 2-3 ตัวประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะชิวๆมาตัวแรกที่ควรจะลงทุนนะก็คือจะเป็นทางด้านของกิยูแล้วกันอ่ะให้เป็น อันดับ3แล้วกันอันนี้กิยูผมให้เป็นอันดับ3นะเรื่อง damage เนี่ยแรงก็ ค่อนข้างแรงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น damage pure ๆไม่มี heal ไม่มีอะไรนะก็เลยอาจจะไม่ได้แบบครบเครื่องขนาดนั้นมาตัวถัดไปที่แนะนำจะเป็นทางด้านของชิโนบุนะแน่นอนอยู่แล้วนะว่าแต่ละหอเนี่ยมันควรจะมี support 1ตัว ถึง จะดีแล้วกันนะแล้วก็อีกอย่างคือชิโนบุเนี่ยเป็นตัวละครที่ลงทีมหลักได้แล้วก็ปั้นใช้งานได้ค่อนข้างยาวนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่าน่าลงทุนพอสมควรนะสำหรับตัวละครชิโนบุนั่นเองนะ มาตัวถัดไปจะเป็นตัวแบกอันดับ1เลยนะที่ผมคิดว่า ควรจะยังไงทุก ID เนี่ยควรจะมีอยู่แล้วก็คือจะเป็นทางด้านของกิยูร่างชุดวอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหอรองอย่างเงี้ยกิจกรรมตีบอสในด่าน 55 PVP อะไรพวกเนี้ยพี่แกไปได้หมดทุกโหมดนะก็คือเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วแบบคุ้ม มากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะ จะมีแค่3ตัวนี้นะที่ผมแนะนำให้แบบถ้าใครมีงบเนี่ยให้ลงทุนปั้นได้แบบสุดเลยนะสำหรับ3ตัวนี้ส่วนอีก3ตัวละครที่เหลือเนี่ย เอาทันจิโร่ก่อนละกันทันจิโร่น้ำเนี่ยผมว่ามันก็ มันไม่ได้ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะส่วนตัวถ้าแบบในส่วนตัวใน ID ผมนะก็คือผมอ่ะจะปั้นเอาไว้สัก2ดาวฟ้าแล้วก็เดี๋ยวจะให้พวกอย่างกิยูอย่างเงี้ยหรือว่าตัวไหนที่ต้องใช้2ดาวฟ้าในการอัพอ่ะก็คือจะเป็นให้มันกินไปนั่นเองนะ ตัวที่ผมจะให้กินเนี่ยจะมีทางด้านของซาบิโตะแล้วก็ทันน้ำแล้วก็จะเป็นทางด้านของซาคอนจินะเพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ทางด้านของซาคอนจิแล้วกันเพราะว่าธาตุน้ำของผมที่ผมใช้เนี่ยหลักๆจะใช้มีอยู่แค่3ตัวที่ผมอยากจะปั้นนะปัจจุบันนะก็จะมีแค่3ตัวจะเป็นกิยูร่างเสาหลักชิโนบุแล้วก็จะเป็นทางด้านของกิยูชุดวอร์มนี่คือแนวทางตัวของผมนะก็คือธาตุน้ำเนี่ยผมจะใช้3ตัวเนี้ยเป็นการแบกในหอรองนั่นเองนะแล้วก็อีก3ตัวเนี้ยก็จะเอาไว้เป็นการอัพตัวละครธาตุน้ำหรืออัพให้ตัวอื่นๆแล้วแต่นะเพราะว่าส่วนมากไอ้พวกไอ้3ตัวเนี้ยมันจะออกค่อนข้างดีหน่อย จะเป็นประมาณนี้ก็คือมันออกมาค่อนข้างง่ายประมาณนี้หอธาตุน้ำก็มี3ตัวนะแล้วก็ส่วนทางด้านของหอธาตุไฟนะ ตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีทางด้านของนี่เป็นเรโงคุร่าง damage นะที่จะใช้เป็นทางด้านของตัวแบกในหอธาตุไฟนะนี่ก็เป็นตัวละครที่เราปั้นกันมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็มีพวก skin แล้วก็ ตอนต้นเกมเนี่ยมันก็ได้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมีแบบเยอะมากอันนี้นะเรโงคุ1ดาวลุงแล้วนะแล้วก็มีอันที่เหลืออีกเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10 10 11ตัวมีอีก11ตัวแต่ว่าตอนแรกผมกะจะทำไว้เอาไว้ทำ2ดาวลุงด้วยแต่ส่วนตัวคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เล่นระยะยาวขนาดนั้นนะก็เลยอาจจะเอาไว้แค่นี้พอก็คือเอาไว้แค่1ดาวลุงพอนั่นเองนะอันนี้จะเป็นตัวแบกในหอธาตุไฟอีกตัวหนึ่งของผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้แบกก็จะเป็นทางด้านของมิสซิรินะก็พยายามปั้นอยู่ตอนนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ลงเยอะอะไรขนาดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างยาวนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีทางด้านของ skin ตัวละครเข้ามาด้วยนะแล้วก็ระดับสูงขึ้นอีกก็จะมีพวกระดับ SP อะไรพวกนี้นะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ damage ก็ค่อนข้างพอใช้ได้แล้วกันถือว่าแรงระดับหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว meta เลยนะไม่ว่าจะเป็นทีมหลักหรือว่า หอรองนะจะเป็นทางด้านของเรโงคุร่างแทงนะนี่จะเป็นร่างนี้ จุดเด่นของตัวนี้อย่างที่รู้ๆกันก็คือจะเป็นทางด้านของ ulti หลังจากใช้เสร็จปุ๊บจะกางโล่กัน damage ให้กับทั้งทีมนะแต่ว่า ต้องเลเวลสุดท้ายนะต้องเลเวล3ถึงจะกางให้ทั้งทีมได้นะถ้าเลเวลต่ำกว่านี้คือมันจะมีระยะขอบเขตของมันอยู่ว่ากางได้ตัวไหนตัวไหนบ้างนะประมาณนี้แล้วกันก็หลักๆเนี่ยใช้แค่3ตัวนะส่วนตัวนะใช้แค่3ตัวแต่ผมเห็นบางคนเขาก็ปั้นเป็นทางด้านของทันจิโร่ร่างไฟเหมือนกันมันก็ตีแรงแหละแต่ว่า ส่วนตัวก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปนะว่าจะให้ปั้นแบบหอละ 4-5 ตัวมันก็เยอะเกินไปนะ ก็เลยเลือกใช้เป็น 3 ตัวนี้นะ เป็นเรโงคุ damage เรโงคุแทงแล้วเป็นทางด้านของมิสซิรี่นะ 3 ตัวหลักๆ มา ถัดไปจะเป็นทางด้านของหอธาตุลมนะ ตัวละครที่ผมปั้นหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของป้าธรรมยุเพราะตอนนี้เอาไว้ลงเอาไว้ทีมหลักอยู่ แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะเอาไว้ทีมรองแล้วกัน เพราะว่าตัวละคร support ในเกมเนี่ยที่แบบปั้นและใช้ได้ยาวๆอ่ะมันมีค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นแล้วมันปั้นแล้วค่อนข้างคุ้มพอสมควรก็เลยจัดไปที่ 1 ดาวรุ่งแล้วตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอ่ะจะทำ2ดาวรุ่งอยู่เพราะว่าเนี่ยผมมีอันนี้ป้าธรรมยุรอ2ดาวรุ่งละแล้วก็มีป้าแกอีก 3 4 5 6 อีก 6 ตัวสามารถทำขึ้น 3 ดาวรุ่งได้เลยอ่ะแต่ว่านั่นแหละของทรัพยากรไม่พออ่ะจะเป็นทางด้านของป้าธรรมโยนะ1ตัวแล้วก็จะเป็นทางด้านของมูอิจิโร่นะที่ผมปั้นอยู่ตอนนี้นะก็เดี๋ยวให้ดู นี่4ดาว4ดาวฟ้านะก็ไข่3ตัวเราสามารถอัพเป็น5ดาวฟ้าได้แล้วก็สามารถทำดาวรุ้งได้แต่ว่าก็ต้องรอก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวละคร epic มันจะออกยากกว่าพวกแบบเซนิสึอิโนสุเกะอะไรพวกนี้นะเนี่ยเทนเงนกับ มุอิจิโร่เนี่ย3ตัวเนี้ย มันเป็นตัวละคร epic มันออกค่อนข้างยากกว่านะ มาตัวแรกจะเป็นตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวที่2จะเป็นทางด้านของมุอิจิโร่นะ damage ก็ถือว่าค่อนข้าง แรงพอสมควรแล้วกันกลางๆแรงพอสมควรแต่กลางๆ damage ถือว่ากลางๆแล้วกันแต่ว่า skill 1ของมันเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม damage ตัวเองได้ 20% นะก็คือจะเป็นเหมือนการ buff ก่อนที่จะใช้ ulti ใน turn ถัดไปนั่นเองนะก็ถือว่า damage ก็ระดับหนึ่งแล้วกันมาส่วนตัวที่3เนี่ยผมว่าเทนเงนเนี่ยสามารถปั้นได้นะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่า เก่งเหมือนกันในบรรดาธาตุลมนะไม่ได้ว่าในบรรดาตัวละครที่มีอยู่ในเกมนะในบรรดาตัวละครธาตุลมอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าปั้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละคร DPS damage แล้วก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้หลายตัวอย่างเนี้ยแถวหน้าแล้วก็แถวกลางได้แล้วก็ ตี skill หนึ่งเนี่ยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทุกตัวนะแล้วก็มีทางด้านของ ลดคีคู่ต่อสู้และอย่างคือมัน นี่มันจะมีทางด้านของ shield ก็คือทำให้ตัวเองมันถึกขึ้นแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นตัว damage เป็นตัว damage ที่ไม่ได้ตัวบางขนาดนั้นนะก็เป็นตัว damage ที่มี shield มีอะไรก็ตัวมันก็จะถึกภายในตัวเองของมันนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่4ที่ก็ปั้นได้เหมือนกันแต่ว่าก็หายากอีกเหมือนกันนะเพราะเป็นตัวละครระดับ epic เหมือนกัน จะเป็นทางด้านของนี่อุซุยร่างแท้งแล้วกันนะก็นี่ ถามว่าตัวเนี้ยเก่งไหมก็ ไม่ได้เก่งหวือหวาขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ถ้าใครมีก็สามารถปั้นได้ละกันอ่ะส่วนตัวผมเนี่ยใช้อยู่ทั้งหมด4ตัวนะที่จะใช้เป็นทางด้านของการ ตีหอธาตุลมนะ ส่วนทางด้านของเซนิสึกับอินุสุเกะเนี่ยก็เอาไว้กิน ถ้าใครดูใน ช่องผมมาเยอะๆเนี่ยมันจะเห็นนะว่าตอนแรกผมจะมีทางด้านของเซรั่บ2ดาว2ดาวฟ้านะ แล้วก็ให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้มีเซรั่บอีกประมาณเกือบ10ตัวนั่นแหละ <laughs> ก็เยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันอะหลักๆเนี่ย4ตัวนะที่ผมใช้ แต่ว่าถ้าใครมีงบน้อยหน่อยผมก็แนะนำให้ทามาโยะมุจิโร่แล้วก็เทนเงินนะ ส่วนร่างแท้งเนี่ยก็มีไม่มีก็ได้นะ แล้วแต่มาส่วนทางด้านของตัวละครอสูรเนี่ยก็ เอาจริง5ตัวเนี่ยมันเก่งหมดเลยนะ SSR เนี่ย SSR 0 5ตัวเก่งหมดเลย แต่ว่าความระดับความหายากก็ยากเช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวที่แบบนิยมพีคๆเลยจะเป็นทางด้านของอากาสะนะแน่นอนนะ นักขายประกันอันดับหนึ่งนะ เป็นตัวละครแทบจะ end game ได้เลยนะ ปั้นเนี่ย ต่อให้ทีม1ตกเนี่ยในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละครแรงๆกว่านี้มาใช่ไหมต่อให้ทีม1ตกเรายังมีทีม2ทีม3นะรับรองว่าปั้นเนี่ยยังไงได้ใช้งานแน่นอนนะ ตัวนี้คือคุ้มค่ากับการลงทุนมากมา แล้วก็ตัวละครที่ผมเห็นในเซิร์ฟนอกๆก็ใช้กันอีกเนี่ยจะเป็นทางด้านของดาคิร่างผมดำนะ ก็คือมันจะเป็นตัวละครสายแท้งที่ช่วยแชร์ damage ทำให้ทีมเรา ถึกขึ้นแล้วกันเพราะตัวมันเนี่ยมันจะช่วยดูดซับ damage ให้กับทั้งทีมได้นะ อันนี้คือจุดเด่นของมันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำจะเป็นทางด้านของกิลทาโร่นะ ก็ damage กลางๆแล้วกัน แต่ข้อดีก็คือการแจก debuff ใส่คู่ต่อสู้นะ จะเป็นการ ลด speed คู่ต่อสู้ หรือไม่ก็จะเป็นการเพิ่ม speed ทีมเรา แล้วก็เป็นการลดความแม่นยำคู่ต่อสู้นั่นเองนะ damage ไม่ได้หวือหวานะ จากที่ผมดูเนี่ย แต่ว่า debuff ช่วง debuff เนี่ยจะค่อนข้างดีพอสมควรนะอ่ะจะเป็นประมาณ 3 ตัวนี้นะ ที่เขา นิยมกันละกัน ส่วนทางด้านของพวกเอ็นมุอะไรเงี้ยมันก็อาจจะหาปั้นค่อนข้างยากหน่อย อย่างลุยเนี่ยหาค่อนข้างง่ายหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าตอนต้นเกมที่แบบ login อ่ะมันจะมีให้ซื้อในราคา 5,000 เพชรเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของอันนี้ ก็จะมีให้สุ่มออกมาค่อนข้างถี่พอสมควรนะ จากที่ผมดูเนี่ย ก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเห็นหน้าค่าตาเนี่ยประมาณ3รอบ4รอบได้นะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ ก็ใครอยากจัดก็สามารถจัดได้แล้วกันอ่ะมาตัวละครอสูรที่แนะนำนะอย่างที่บอกไปกิทาโร่ดาคิแล้วก็อากาสะ3ตัวจบๆไปเลย มาเดี๋ยวเราจะมาทำการตี ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน วันนี้ยังไม่ได้ตีทางด้านของหอพวกนี้เลย เดี๋ยวขอมัดรวมไปเลยในคลิปเดียวนะ ก็คือตีทั้งหมดเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตีแบบหอละ10รอบขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวนะขอปรับทีมก่อนแป๊บ เอาจริงๆเรามีทันจิโร่อยู่ อ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน ไป ตอนแรกมันจะมีทางด้านของเนซึโกะร่างซับด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวคือเอาให้กินเหมือนกัน เอาให้ตัวอื่นกินเหมือนกับทันจิโร่ร่างเพลิงเลย ตัวแบกของเรามีแค่3ตัวนะนี่คือผมไม่ได้สลับ item ด้วยนะ ก็ เรงโงคุอาจจะเบาหน่อยนึงเรงโงคุร่าง damage อาจจะเบาหน่อยเพราะว่าไม่ได้สลับของ ส่วนเลนแท้งก็คือของเดิมเพียวๆเลย มา โอ่งเข้าไป100,000 มิสริปาดไป 50,000 มันอาจจะดูเบาๆนะ อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้สลับของเลยนะ มิสรินี่น่าจะไม่มี item นะ ส่วนเรนโงคุเนี่ยน่าจะมีแค่ดาบกับหมวกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดีอย่างคือเรามีทางด้านของเลนแทงเนาะ ก็คือศัตรูเนี่ยอาจจะตีไม่ค่อยเข้าหน่อยนะ 3ตัวหน้าคือแบบถึกมากนะ โล่คือแบบทั้งโล่ฟ้าทั้งโล่อะไรพวกเนี้ยเยอะมาก ปั๊บปั๊บปั๊บ 60,000 เข้าไป ตีมา ปาดปาด เอาจริงในอนาคตมันจะมีทางด้านของทันจิโร่ร่างปานตะวันเนาะ ที่มันเป็นร่างผ้าคลุมภาคย่านเริงลม แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขานิยมกันเท่าไหร่นะ เหมือนว่ามันไม่ค่อยเก่งอ่ะ มันเก่งแต่ว่าเหมือนมันเก่งไม่สุดอ่ะ แล้วก็แบบตัวละครอื่นๆมันดีกว่านะ เขาก็เลยไปปั้นตัวอื่นๆกัน ส่วนอันนั้นก็คือไม่ปั้น โอเค ประมาณนี้ damage ก็ โอ้ จะมีเลน damage อยู่ที่ 380,000 นะ แล้วก็เลนแทงอยู่ที่ 280,000 แล้วก็มิสซิอยู่ที่ 240,000 นะ ก็ถือว่าค่อนข้างชิวๆแล้วกัน หอนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยมาตีอีกนะ มา ต่อไปจะเป็นทางด้านของธาตุน้ำนะ อย่างที่บอกไปว่า 3 ตัวละครหลักๆที่เราใช้นะ นี่ 3 ตัวหลักแนวหลัง ส่วนอีก2ตัวหน้านี่ก็เอามาแทงๆให้ตายไปแล้วกันนะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเคมา เอาใส่ครบๆอ่ะ ง่ายๆ คือใส่ครบๆ พอใส่ครบเสร็จปุ๊บมันจะได้ buff นะ แล้วก็อีกอย่างคือถ้าใส่ไม่ครบอ่ะมันตีไม่ได้นะ มา 2ตัวหน้าผมนี่เวล1นะ ผมไม่ได้เอาใส่ในไอ้ training ด้วยซ้ำนะ เพราะใส่แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ เพราะส่วนตัวก็คือ มันไม่ได้ใช้ ลงทีมรองอยู่แล้วนะ2ตัวนี้ ปาดเข้าไป ถอนเข้าไป เอาจริงซาคอนจิก็ดีนะ ดีตรงไอตรงการทอนคู่ต่อสู้ได้เนี่ย ยั่วยุคู่ต่อสู้ได้ แต่ก็นั่นแหละ ส่วนตัวก็คือเราเอาไปลงตัวอื่นหมดแล้วนะ ซาคอนจิอะไรพวกนี้ให้กินไปเยอะมาก ให้กิยูชุดวอร์มเนี่ยกินไปเยอะมาก ปาดไป 70,000 กิยูนี่ก็ไม่ได้แรงมากนะ เพราะว่าของก็ไม่ได้ใส่นะ แต่ก็คือผมก็ปั้นดาวมันแหละ แต่ว่านั่นแหละ ของไม่ได้ใส่เฉย ของมันไม่พอนะ ตอนนี้คือขาดเยอะอยู่ นี่ชิวๆ damage ตัวเดียวเลย 2 ล้านกว่า เดี๋ยวดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน อันนี้ง่ายไปหน่อย แต่นี่คือกิยูรอ speed 1นะ มันเลยไม่ได้ตี splash นะ ตีปกติมันโดน2ตัวอยู่แล้วนะนี้ ปั๊บปั๊บเข้าให้ ปาดเข้าอีก ทุบ2ทีก็ตาย4ตัวกิยู อย่างคือหอมันลงได้แค่10ครั้งเนาะต่อรอบ มันเลยแบบ ไป slow slow ช้าๆหน่อย จะเป็นประมาณนี้ damage 2,800,000 ถัดไปจะเป็นทางด้านของหอธาตุลมนะ ก็ จัดทีมเหมือนเดิม นี่ทีนี้ แล้วก็ตัวละครอย่างที่บอกไปว่าเราหลักๆเราใช้4ตัวแล้วกัน ส่วนอินุสุเกะก็เอาไว้ให้ทีมครบๆนะ ตัวอื่นมันไม่มีนะ แล้วก็อีกอย่างคือดาวก็เยอะสุดแล้วกัน เท่าที่มีเอาลงได้ มา ป้าให้แล้วก็มุยแทงเข้าไป3ตัว จะมีแค่โหมดนี้แหละนะที่ผมมาใช้ทางด้านของอุซุยร่างแทงนะที่จะได้พอเห็น skin ตัวมันนะเพราะว่าดาวเราอัพดาวตัวละครมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็เลยอาจจะเอาลงสนาม จริงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ส่วนมากก็จะมีแค่ไม่กี่โหมดที่ผมเอามันมาลงนะ มาน้องมุยปาดไป300,000ถือว่าเป็นตัวแบกได้อยู่นะ แล้วก็ทำอายุซัดไป มา ปั๊บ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  skill เท่อยู่นะ มา 30,000โอเคอันนี้ขอดูอีกสักรอบนึงแล้วกันเอ้ยหรือไม่ดู damage โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดู damage รอบนี้แทน ตีเข้าไปตีเข้าไป แทงเข้าไป ปั๊บเข้าให้ ทุบเข้าไป จิ้มเข้ามา มามุยเอ้ยแต่ว่าโดนลด damage ไปด้วยนะ ปั๊บ250,000โดนลด damage แล้วก็มีเพิ่ม damage จากตัวมันเองอีกนะ โอเคโอ้ทามาโยะเก็บไปแรงกว่าเว้ย ทามาโยะอยู่ที่370,000นะส่วนมุยอยู่ที่360,000ทามาโยะก็ถือว่าเป็นตัว damage ตัวหนึ่งได้เลยนะมาถัดไปเป็นทางด้านของ หออสูร ประมาณนี้ อากาศตัวเดียวน่าจะชิวๆนะกระโดดทุบทีตายเลยไหมเนี่ย โอ้ไม่ถึงกับตายเว้ย โอเค stun ไปหนึ่ง ปาดเข้าไป ปั๊บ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  เอ๊ะอากาศโดนแค่2 stack ต่อยไม่กระจายอะ เพราะ stun เลงโงคูไปอากาศเลยต่อยไม่กระจายเลย300,000ไป ปั๊บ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 ไม่ทำไมผมรู้สึกว่ามันเบาจังวะ อาจจะเพราะมันไม่ได้มี buff damage เยอะขนาดนั้นนะเลยดูเบาไปหน่อย มาปั๊บให้ นาคี ulti ซัดลงมา30,000เลงโงคูนี่หลับยาวๆเลยนะ ตายไป ปั๊บปั๊บปั๊บ มาต่อยต่อย โอเคอาจจะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครแบกหอของ หอรองนะก็ถือว่า เอาจริงอ่ะมันเอาจริงจากที่ดูเนี่ยระดับประมาณเนี่ยชั้นเกือบ200เนี่ยผมว่าใช้แค่2ตัวของแต่ละอันก็น่าจะไหวอยู่นะจากที่ดูเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึง3นะหอธาตุน้ำอาจจะใช้แค่ชิโนบุกับกิยูพอธาตุไฟก็อาจจะเอาเป็นทางด้านของเลนแท้งกับเลน damage ก็ได้ส่วนธาตุลมเนี่ยเอาเป็นทามายกกับมุยจิโร่ก็ไหวส่วนอสูรเนี่ยอาคาสะกับดาคิหรือกิวทาโร่เนี่ยประมาณเนี่ย2ใน3เนี่ย แต่ต้องมีอาคาสะนะอาคาสะคู่กับดาคิหรืออาคาสะคู่กับกิวทาโร่ผมว่าก็น่าจะไหวละสำหรับหอระดับประมาณนี้นะเพราะจากที่ดูเมื่อกี้แล้วคือมันค่อนข้าง easy มาก โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มอันนี้หน่อยนึงแล้วกัน 98 ขอสุ่มสัก 80 แล้วกัน ปั๊บ โอ้ สวย โอเค 2 เซนหลับ 3 4 5 6 7 8 โอเค ได้ SSR มา 2 ตัวได้อุซุยมาด้วยถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะ ก็ ก่อนจากการขอฝากร้านสปอนเซอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม